เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ ครับ
Chegou a hora, solta o som.
แล้ววันนี้ครับผมก็จะมาสอนเล่นตัวละครที่มีชื่อว่าอันล็อกกันนะเป็นตัวละครที่
Solta o som.
แพงที่สุดแล้วก็ดีที่สุดนะครับ โอเค เป็นยังไงเราไปดูกันในร้านค้าดีกว่า ไม่ได้เข้าดูในเกมนะครับ ตรงตัวละครนะครับ คือตัวละครของเขาแพงที่สุดนะครับแล้วก็เป็นยอดนิยมด้วยนะ นี่ตืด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 ไปดูท่าของเขากันนะ ถ้าผมกำลังเก็บตังค์ซื้ออยู่นะ นี่เท่มากเลยนะครับใครซื้อก็จะได้เป็นถ้าใครซื้อตัวละครเราก็จะได้เป็นแถมมาเป็นอันนี้นะครับ เป็นนี่ของอันล็อกนะ รูปของอันล็อกนะครับ
บุกเข้าไปที่หลังเคาน์เตอร์ในร้านสะดวกซื้อแล้วก็กำลังใช้มีดคัตเตอร์จี้บังคับพนักงานฝึกงานให้ส่งเงินให้นะคะไม่นานค่ะคุณผู้ชมเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะตัวละครอันล็อกเนี่ยมันจะดี เจ๋งสุดยอดสักแค่ไหน นี่จะไม่เล่นทั้งหมด4 v 4นะครับบ๊ายบายบ๊ายบายไปเจอกันในเกมดีกว่าโอเคนะก็ได้มาแล้วนะครับเสียงแหบนิดแหบนิดนึงนะ ผมแนะนำให้ทุกคนปรับเมาส์อยู่บริเวณนี้นะครับเพื่อที่จะสามารถกดใช้ skill ได้ง่ายนะครับ แล้วก็ปรับให้ใหญ่ที่สุดเลยนะครับ อันนี้แค่เลเวล2เองนะครับกำลังจะเก็บตังค์ปรับให้มันเป็นเลเวล3อยู่นะก็ได้นะครับผมตอนนี้ประมาณ915เพชรเอ้ย915 บาทเลยนะถ้าผมเก็บตังค์มาทั้งหมดนะ915 บาทรออีกแป๊บหนึ่งนะครับก็จะได้มา1,000แล้วก็จะได้ปรับเป็นเลเวล3นะครับ ก็จะเป็น7วินาทีนะครับเฮ้ยอุ้ยเออเมาขมเมานะ เดี๋ยวเราตัดไปเดี๋ยวนะผมตอนที่เราเกิดใหม่กันเลยนะครับโอเคนะครับมาเดี๋ยวเรามาดู skill แล้วกันนะผม skill ผมได้ประมาณสัก6หรือว่า5วินะ เดี๋ยวเราเริ่มเล่นกันเลยครับ ตอนนี้เลือดผมเหลือ157นะครับ ไปดูกันเลยว่ามันจะเพิ่มเยอะไหมนะครับหนึ่งสองปั๊บ5ถึง7วินะครับแค่นี้เดียวคือประมาณอุ๊ย87เลยอะ30กว่าหน่วยนะครับประมาณ30กว่า EP เลยผมก็ตายเนี่ยเหลือหนึ่งผมจะต้องไปอัปเกรดแล้วทุกคนต้องไปอัปเกรดแล้วผมก็จะมาทำคลิปนี้อีกทีนึงนะครับดูไปหนึ่งดูสอง ทีมนี้อาจจะยิงหัวไม่ค่อยได้นะครับ ก็ทุกคลิปไปแหละ อยู่ข้างบนนะเหมือนว่าพวกมันจะข้างบนกัน โห แต่ขึ้นไปก็ไม่สามารถขึ้นไปได้ นี่ทุกคนนี่ไงนี่ไงตายไปซะ ประมาณนี้นะครับ เอ้า โอ้โหแต่กูจะทำไมเนี่ยเรา เดี๋ยวต้องเก็บตังค์ไปเรื่อยนะเพื่ออัพต่อไป ตั้ง7 วิ ต้องความเร็วแต่ที่ผมรู้ว่าความเร็วมันเพิ่มเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องใช้เลเวล6ดูนะ มันจะได้เพิ่มเยอะๆขึ้นนะครับ แตก แตก ไปที่ซอง ขอเก็บเป็นหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ย เรามาใช้กันนะครับ1 2ปึ๊บ ดูเลือดของเพื่อนคนนี้นะครับ เพิ่มเยอะเลยนะ โอ้เจ็บ ผมขอพันยาก่อนแล้วกันนะครับ ขอเจาะให้บอกก่อนนะ โอเคนะครับ พวกเขาเหลือคนเดียวแล้วนะครับผมจะตั้งกัน3 คน 4 คนเลย เขาดักหลัง เดี๋ยว ใจเย็นก่อนเลยพี่ เจ็บเหมือนกันนะทุกคนเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย เขาอยู่ผมว่าเขาอยู่ในแถวนี้เลยครับ นะ ใช้เราไปก่อนนะผมทีนึง
เชฟคะจุดเริ่มต้นตั้งแต่วันแรกที่ก้าวเข้ามาเป็นเชฟจำได้ไหมคะว่าตอนนั้นก้าวเข้ามาตรงนี้ได้ยังไง
จุดเริ่มต้นของผมเริ่มต้นมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งแม่ทำสตรีทฟู้ดอยู่แล้ว ผมก็ได้ช่วยแม่ในการเข้าครัวเข้าอะไร
แสดงว่าตั้งแต่จำความได้เนี่ย
ทำไมเขาอยู่ไหนเออ
ครัวไหมคะ
บริษัทรู้ทาง
เลยที่ทำได้
มาชุบหน่อย
เป็นเมนูอะไรคะ
เขาอยู่ตรงบริเวณต้นไม้ ตรงข้างบนนะโอ้ยนี่มัน
เราเรียกว่าอะไร
ดูเลยกันเลยนะทุกคนผมยิงแล้วยิง เมื่อกี้ก็แมวลองนะครับแมวเห่านะ เอ็งบอกว่ามึงเฮียกันเถอะเอ้ามึงออกจากเขตของกูอีก ไม่งั้นเลือดมึงได้เต็มไปแล้วฮัลโหล อุ้ย อุ้ยอุ้ยทุกคนผมว่ามันเริ่มไม่ใช่แล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปละ เดี๋ยวดูนะคุณ นั่น สักยิงโอ๊ย เขาว่าเขาจะอยู่บริเวณข้างบนนะ อุ๊ยอุ๊ย โอ้ยเพื่อน เฮ้ยผมยิงไม่โดนเลยโอเค มันลงไปแล้วนะขอสามหน่อย เรียบร้อยเพื่อนเก็บไปหมดเลยนะ ผมก็มาแอบที่นี่นะ เอ้า คลิปนี้อาจจะพูดเบาๆหน่อยนะครับ ก็จะ ปรับให้มันพูดเร็วขึ้นนะ เพื่อนนะผมมึนไปด้วยทุกคน ป้อง ป้อง ป้องอ้าว
มาจับแมลงสาบอะไรตรงนี้เนี่ย
โอ้ no no ไม่นะ ไม่นะครับ ปาไปลูกนึงก่อนนะครับ ปาเข้าในบ้านลูกนึงนะ แล้วก็ปาไปควันตามนะผม ควันตามก็ไปผม ซ้อมผม ขึ้นไปบนบ้านครับ อ๋อยิงเรียกไปก่อนนัดหนึ่งครับ ให้รู้รู้นะ ฮะ ลงไปเฉยๆแบบลงไปแบบเฉยๆนะผมเขาคนนี้ แล้วไม่มีใครรู้นะคะว่าเขาจะลงไปทำไมนะ โอ้ยจะหนีจังเลยทุกคน หนีไม่รอดนะครับเพราะเขา ตึกกันแบบง่ายได้ ไป3-3ผมก็ชนะนะครับ จะเป็นเกียรติยศให้กับ วงตระกูลในเกม Free Fire ของผมนะ นั่นก็คืออะไรก็ไม่รู้นะ วงตระกูลผม เคน SCP นะครับผม
ใครเอาขนมมาให้เนี่ย
โอเค
ไม่รู้พ่อให้มาแต่เช้าเลย แล้วหนูก็ให้แล้วหนูแล้วอีกนิดนึงก็จะเอาไป
ไม่กินแล้ว
หัวแตกเอ้าหัวแตกแต่ไม่ตาย
ไม่กินแล้วจะมองอะไรอ่ะ
เจ็บ
เรื่องขนมไม่ยอม ขากูจะพิการ
อืม
หู
เพิ่งเข้าไป14คือเลยนะครับทุกคน การใช้กิลเราก็คือ ไม่ได้บอกเลย งั้นผมมาบอกตรงนี้นะครับผม การใช้ skill ของ Unlock ที่ดีนะก็คือ มัน เวลาสมมติทุกคนเลือดลดใช่ไหมทุกคนให้ทุกคนวิ่ง ผมว่าเลือดเกือบตายแล้วผมอีกแค่นิดเดียวก็ตายแล้วอ่ะให้คนวิ่งนะแล้วก็กดใช้ skill อันล็อกนะครับ พอกด skill unlock เข้าไปนะมันก็จะวิ่งได้เร็วขึ้นนะวิ่งได้เร็วขึ้น มันก็จะให้เราหนีไวขึ้นนะครับ
กรุกกรุก
ข้อนี้ต่อไปนะครับเวลา
กรุกกรุกกริก
จะวิ่งขึ้นชาร์จบ้านนะครับ เปิด skill unlock รอเลยครับ เพราะว่า skill unlock เนี่ยคือบอกว่าถ้าเกิดสมมติเราเปิด เป็นเลเวล6นะครับ เอาไม่ถึงเลเวล6ปุ๊บมันก็จะได้ทั้ง skill ของ carry ที่เร็วกว่า มากๆเลยนะครับแล้วก็ skill เพิ่มเลือดของไอซ่าด้วยนะครับ ไอซ่าก็ตัวนี้นะ
จะเป็นการเรียนทำอาหารไม่ว่าจะเป็นชาติอะไรก็แล้วแต่
อะไรจุกลุกกริก
ไหนกันไหนแล้ว
ลุกลุกลุก
ประเทศเวียดนามก็เลยทำให้เขาเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะมีความรู้และความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของอาหารเอเชียที่หลาก
โอเคนะครับ
แล้วก็ผสมผสานกัน
กดเข้าไป ไอซ่าน้องผมได้มานะครับน้องผม มันบอกว่ามันเท่นะผมบอก เป็น skill เข้าไปเรื่อยๆนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นถ้าเกิดอัพเราจะได้เป็น อย่าหันตามจ้ะ หันตามดิ หันตามทำไมอ่ะโอ้ ยอด
กินให้หมดเลย
ยอดสุดๆเลย อันนี้ก็จะเป็น
เนี่ย
อันลาอันวันโลคือระเบิดโปรยปลายคืออะไรวะ
กินเปล่าไม่กินไม่เก็บนะนี่อยู่นี่
เพิ่มความเสียหายจากอาวุธประเภทระเบิดหก ฮะ เทพไม่ดีเลยทุกคนผมว่าทุกคนไม่ต้อง เอานะ สิ่งนักบิดติดตัว เมื่อคุณจะไปหาน่าจะเรือห้าเลยอุ้ย รู้สึก4.5 วินาทีเลยระยะ200 วินาทีนะครับ เฮ้ยอันนี้ดีนะครับ อันนี้แนะนำนะ ตัวที่ผมแนะนำมากสุดก็คือตัวนี้นะครับ เป็นตัวสองตัวนะผมเป็นตัวนี้นะ
É hora do show.
ตัวของตัวอันล็อกของเรานะผม นี่ตืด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 
É hora do show. Chegou a hora, solta o som. Chegou a hora.
โอเคนะครับก็แล้วก็ตัวไอซ่าของเรานะครับผม
กินยาค่อยช่วยนะ
A124 นะครับ
กินยา
เป็นเหมือนหุ่นยนต์ตัวแรกเลยประมาณนั้นนะครับ A124 นะ ไอผมก่อนที่จะจากลาก็ขอกด ให้คนกดไลค์นะครับกด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเอาไว้เจอกันชาติหน้าเอ้ยไม่ใช่ แล้วก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย